วันนี้เราจะไปเก็บมะม่วงกะล่อนนะคะทุกคน ข้างทางสวยมากเลยนะคะ ต้นไม้ แต่ทางก็จะมีขี้โคลนนิดนึง ลุงขับรถนำไปแล้วนะคะโอ้ ทางวิบาก เดี๋ยวประคองรถก่อนนะคะทุกคน เก็บมะม่วงกะล่อน
มาเลยมาลองกันเรา ก็สว่าง
แดดดื้นเลย
เอาแผ่นปูนมาลอง
ลูกเริ่มเลย
เยอะเลย โอ้ เอาแผ่นปูนมาลองไอ้ขนาด เอาแผ่นปูนมาลองขนาดก่อน
มาเก็บมะม่วงกับลุงนะคะ โหมะม่วงกะล่อนเยอะมากอะ
อันนี้เป็นใหม่ไปไม่เป็นไรไม่มองไม่เห็น
เก็บใส่กระสอบนะคะทุกคน ลูกไม่สวยแล้วก็จะไม่เก็บ
ลูกใหญ่ๆลูกเล็กไม่เอาอะ
ลูกใหม่ๆยังไงยังไม่เสียยังไม่เต็มเลย
ว้าว
ยังเต็มมือเลยเมื่อวานเนี่ย
ลูกนี้ได้ ว้าว นี่ตรงนี้เต็มเลยอ้าวเน่า เราก็จะไม่เอานะคะ เลือกลูกดีๆนะ นี่แต่เน่าๆนี่พอได้อยู่ ล้างก็โอเคอยู่นะคะ ว้าว ดีนะใส่บูทมา
ใส่มุดมาบ้างไหมเนี่ย โอ้มันก็
นอกจากทางวิบากแล้ว เรายังมาเก็บในป่า
แม่ก็ตักยังก็ตักต้นนี้ ลงห่วงลงรถ
เหมือนมียุงด้วยอ่ะเหมือนมีตัวแมลงกัด
เมื่อกี้รถเบามันไอ้มันมายากรถดักคนมันจะไปง่ายมั้งเนี่ย
เริ่มหนักแล้วเอาไปใส่ก่อนได้ไหม
ไอ้ รถเบามันจะลื่นไหมพ่อ
จ้ะ ยกใส่เลย
ยุงลายเมื่อกี้ตบที่แข็ง
อู้ยุงเต็มแขนเลย
ยุงลายอ่ะ
ใช่
นี่เลยดิ ยุงลายเลย
ว้าว
ได้ครึ่งแล้วครับ ยังได้กลับเมื่อวานลงไหนแย่เลยโอ้โห
หนูเก็บตั้งเยอะ
ยังไม่ถึงตรงนู้นเลยเก็บอยู่ตรงนี้นะเมื่อวาน
ไหน
เต็มกระตัง
โอ้ สุดยอด
ถ่ายไปให้อิงฟ้าดูเมื่อวานนี่นะมีแดดไม่ต้องฝากแดดทางข้างนอก
โอ้ยถูกฝานมะม่วงเสียนะ
เออไม่มีแดด
นี่เราต้องใส่บูทมานะคะ
ลูกไปชนนี่ใช่ไหม
กำลังนี่แหละ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับนะคะทุกคน ว้าว ทางสุดยอดมาก สมบุกสมบันสุด ว้าว ไปเลย
ที่ตรงนี้ทาง